ผมคือ IRONMAN รักนะ3,000
ผมก็รักนะ 2,500 ได้ไหมครับ <laughs> ต่อ
พี่ชายพี่ชายเราไปเที่ยวกันที่ห้างไหมวันนี้เราไปเล่นเกมกันสนุกดีนะเราไปไหมพี่ชาย
เรื่องเฮียเฮียในวงการพากย์ที่อายะเจอมาแล้วแบบ ดักด้าเกี่ยวกับวงการพากย์มาที่อายะเคยประสบมาอะไรเงี้ยมีไหม
ก็มี อยู่เรื่องเดียวนะ
อืม
แล้วก็ตั้งใจตั้งแต่นั้นมาว่า จะไม่แนะนำใครอีกเลย
Talk here here สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังชม Talk เฮียเฮียครับผม ตอนนี้ episode แรกเลยครับ ผม First นักพากย์ตั่วเอียนะครับผมกับ episode แรกกับการ talk แบบเฮียเฮียของเรา ตอนนี้ผมอยู่กับ
สวัสดีครับคุณปิยะชำนาญกิจครับรู้จักในชื่อส่วนมากก็ Iron Man ผมคือ Iron Man
ไอรอนแมนอ๋อ
โทนี่สตาร์ค
เออเออ
แต่เด็กๆจะรู้จักชื่อนี้มากกว่าตอนเนี้ยนะ
เออฮะใช่
ชื่อจริงไม่ค่อยรู้จักหรอก
เออ โอเคงั้นที่เรามา talk เฮียเนี่ยอายะคือแบบอยากให้แบบเด็กๆหรือว่าคนทั่วไปที่เขาแบบชื่นชอบเสียงพากย์ไทยอะเนาะแบบว่าได้รู้จักอายะมากขึ้นตัวตนอายะมากขึ้นหรือแบบในมุมที่ทุกคนไม่เคยเห็นทุกคนจะได้ยินเสียงพวกเราซะเป็นส่วนมากใช่ไหมก็เลยอยากให้ทุกคนทางบ้านเนี่ยได้รู้จักแบบอายะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็สบายๆอายะก็แบบเหมือนคุยกันนะเดี๋ยวเขาไปตัดต่อเอง <laughs> โอเคอายะก็คือชื่อเริ่มต้นก็คือเป็นชื่อปิยะเลยเหรอครับทำไมถึงชื่อปิยะ
ก็ พ่อรักไง จะถามทำไมเนี่ย
<laughs> เออ
พ่อแม่รักกับปิยะก็แปลว่าที่รักไง
เออพ่อแม่ล่ะ อ๋อคืออ๋อที่ถามนี่หมายความว่าแบบเป็นชื่อที่เราไม่ได้มาเปลี่ยนก็คือแบบเป็นชื่อตั้งแต่เริ่มต้นเลยใช่ไหมอ๋อพ่อแม่ตั้งให้โอเคแล้วอายะเริ่มเข้าพะวงการพากย์เสียงมาได้ยังไงอะครับแบบอยู่ดีก็แบบยังไงคือรุ่นผมเนี่ยคือผมต้องไปเรียนต้องไป
เออ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
เข้าคอร์สจ่ายตังค์เรียนแล้วก็ถึงจะได้เป็นแต่อายะนี่คือเริ่มยังไงอะ
อย่างรุ่นนี้อะคือเจาะจงมาพากย์เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่รุ่นอาก็เริ่มจาก เป็นผู้ประกาศข่าวก่อน
โอ้ my god
เป็นผู้ประกาศข่าวโทรทัศน์อะนะ
เออ
เป็นข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์นะ
อ๋อ
แล้วก็อยู่สถานีโทรทัศน์อ่ะตอนนั้นก็อยู่บ้านนอกอยู่ต่างจังหวัดอะอยู่สุราษฎร์อยู่ลำปางอยู่ที่ไหนต่อไหนอะนะ
เออ
ก็โทรทัศน์มันก็ต้องมีหนังใช่ไหม
ใช่
ตอนนั้นคือจริงๆแล้วมีหน้าที่อ่านข่าวอย่างเดียวแหละใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวพอมีหนังทางผู้อำนวยการถามว่าพากย์หนังเป็นไหมได้ไหมอะไรเงี้ยก็บอกผู้อำนวยการว่าก็ลองดู
อืม
<laughs> เราก็ใช้เสียงอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
เออ
คือเอาเล่าถอยหลังไปนิดนึงก็ ที่บ้านอะทำกิจการโรงหนังอยู่ด้วย ก็คือหมายว่าอยู่กับหนังมาตั้งแต่เล็กอะนะ
เออ
ว่านะก็อยู่กับหนัง
หู
นั่งดูหนังมาตลอดอะอะไรเงี้ย
เออ
คือมีพื้นอยู่แล้วอะว่างั้นนะ
อ๋อ คือที่บ้านแบบว่ากิจการโรงหนังเหมือนถ้าเป็นปัจจุบันนี้เหมือนแบบเป็นเมเจอร์หรือเป็นแบบตามอะไรอย่างนั้นแต่ว่านี่คือเป็นโรงต่างจังหวัดแบบเนี้ยเหรอ
อะไรงั้น ต่างจังหวัดต่างจังหวัด
อ๋อเราเป็นเจ้าของเลยเหรอพ่อเราเป็นเจ้าของอ๋อ
ของ
แล้วจากเป็นผู้ประกาศเราก็มาเป็น
อ่า
เริ่ม
เล่าต่อ
นะ
<coughs> ก็ผู้อำนวยการถามว่าพากย์หนังเป็นไหม
อืม
ได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็
อืม
ก็ลองดูครับอะไรเงี้ย
อืม
ก็เขาก็จับพากย์หนังเลยสมัยนั้นก็หนังโทรทัศน์ก็เป็นหนังฟิล์ม16อะนะหนังฟิล์ม16ขาวดำด้วยซ้ำไป
อืม เออ
อะไรเงี้ยส่วนมากก็พากย์เป็น ทั้งหนังไทยหนังฝรั่งหนังไทยหนังไทยเรื่องแรกที่พากย์ทางโทรทัศน์ก็คืออะไรรู้ไหม
อะไรอ่ะ
หุ่นไล่กา
<laughs> งงเลยงง
เกิดไม่ทัน ไม่ทัน
ไม่ทัน
เกิดไม่ทันหุ่นไล่กา
เออ เออ
พากย์เป็นอะไรไหม
อะไรอ่ะไม่รู้
เป็นแม่มด
ฮะ เฮ้ย
<laughs>
มาแม่มด
คือในหุ่นไล่กาเนี่ยเขาจะเริ่มต้นด้วยแม่มด แล้วก็ จะ คือใครอยากจะไปทำอะไรที่ไหนเนี่ยแม่มดเขาก็จะส่งคนนั้นไปเข้าไปในโลกแห่งความจริงอะไรเงี้ยนะ
เออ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 
อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นหนังชีวิตแต่ละตอนอะไรตอนอะไรแบบนั้นนะแล้วก็เริ่มด้วยแม่มด
อืม
แล้วทำเสียงแม่มดตอนนั้นอ่ะ
รู้ เดี๋ยวนะแล้วไอ้แม่มดที่มันมีไอ้ห้อยไอ้โหนไหม
ใช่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 
อ๋ออ่ะขออายะลองทำเสียงแม่มดสักท่อนได้ไหมแบบว่าอะไรก็ได้สักประโยคอะ
ตอนนั้นก็
ไอ้หอยไอ้โหน เจ้าจงไปจัดการเรื่องที่ข้าสั่งไว้ให้ได้นะอะไรเงี้ย
ประมาณนี้
<laughs> เอ้ยเออเออเออเพิ่งรู้เลยว่าอายะเคยพากย์แบบเป็นแม่มดอย่างนี้ด้วยนะเออ
เขาเอาใช้ผู้ชายเล่นไงแม่มดอ่ะ
เอออ๋อ
ก็ตอนนั้นประสบความสำเร็จพอสมควรนะเป็นแม่มด
ไอ้ยา
<laughs> แล้วก็หนังอีกเรื่องหนึ่งที่หนัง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 ซีรีส์เรื่องอีกเรื่องแรกที่พากย์ก็คืออะไรไหม
อะไรอะ
ยอดมนุษย์
อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมน
เหรอ
สมัยนั้นใช้ชื่อว่ายอดมนุษย์
อ๋อ อันนั้นคือมันเป็นหนังในโรงหรือว่าเป็นหนังที่แบบทีวี
หนัง หนังทีวี
อ๋อทีวีเหรอออกช่องอะไรอายะตอนนั้น
ยอดมนุษย์มันฉายทางช่องห้าไง
อ๋อ
ทีนี้พอเราอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งหนังไปฉายต่างจังหวัดด้วย
ฉายต่างจังหวัดไม่เข้าใจอ่ะหมายความว่าแบบ
ก็ทีวีต่างจังหวัดไง
ทีวีต่างจังหวัดก็คือ on air เฉพาะต่างจังหวัดเท่านั้นอ๋อมันแยกกันไม่เหมือนสมัยนี้ที่แบบว่าทั่วประเทศอ๋อผมก็อ๋อ
ใช่ ช่องห้าช่องเจ็ดอะไรก็อยู่แต่ในกรุงเทพส่วนมากอะนะ
อ่า
แล้วก็ของกรมประชาสัมพันธ์ก็มีอยู่ ทั่วประเทศทั้งหกมีหกเขต
อ่า
เหนือใต้ออกตกเหนืออีสานอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือภาคไหนก็คือสมมติถ้าคุณจะเอาหนังไปพากย์คุณก็ต้องส่งหนังไปตามตะหัวเมืองต่างๆแล้วก็พากย์อย่างนี้เหรออ๋อเขต
เหนือก็ส่งทางเหนือ
ทางเหนือ
อีสานก็ส่งอีสานภาคใต้ก็ส่งมาทางใต้ทางใต้มีสองสถานี
อ๋อ เออเออ
มีสุราษฎร์กับหาดใหญ่นะ
อืม
เออแล้วก็อีสานมีที่ขอนแก่นทางเหนือก็มีลำปางเท่านั้นนะ
เออตอนไหนที่ทำให้อายะคิดว่าเราเป็นนักพากย์เต็มตัวแล้วเพราะอายะเคยเริ่มจากเป็นผู้ประกาศข่าวช่อง11มาก่อนแล้วก็ได้พากย์บ้างนิดหน่อยแต่ว่าเออมันถึงจุดไหนที่อายะคิดว่าเฮ้ยเออตอนนี้แหละกูเป็นนักพากย์มืออาชีพแล้วอย่างเงี้ย
จุดหักเหตอนนั้นช่องสามขาดคน
อืม
ประกาศรับสมัครนักพากย์
อุ้ย
เออ เราก็เอ้ยลองดูไหมก็มา สมัครสอบที่ช่องสาม
เออ
ปรากฏว่าได้
อืม
แล้วตอนนั้นทำไงอ่ะเป็นรับราชการอยู่ด้วยอ่ะ
อืม
ก็มีทางให้เลือกสองทางจะอยู่รับราชการหรือจะลาออกมาพากย์หนังช่องสาม
อืมอืม แล้วก็เลือกมาเป็นพากย์หนัง
ใช่
เพราะว่าได้เหรอ
นะ
เขาเลือกเรา
เขาเลือกเราไง <laughs> ไม่เลือกจะมาได้ยังไง
<laughs>
เขาเลือกเรา
เอ้ยแล้วการเป็นนักพากย์ในสมัยก่อนเนี่ยต้องมีใบผู้ประกาศไหมหรือแบบยังไงอ่ะไม่เขาไม่มีเหมือนกัน
ไม่ มี แต่ผู้ประกาศต้องมีใบผู้ประกาศ
อ๋อแต่ผู้ประกาศต้องมีใบผู้ประกาศอ๋อ
นักพากย์ไม่มีสมัยนั้น
อ๋อโอเค
ก็มาพากย์ช่องสาม
อืม
ก็เริ่มจริงจังก็ต้องนั่นแหละมาอยู่ช่องสาม
อ๋อตอนนี้อยู่ห้องสาม
ปี ปีน้ำท่วมใหญ่
น้ำท่วมใหญ่อ๋อ
26
คราวนี้ขอข้ามมาถึงจุดที่แบบว่า จุดที่อายะประทับใจเกี่ยวกับเรื่องงานพากย์มากๆแบบว่ารู้สึกว่าอันนี้เป็นงานพากย์ที่ประทับใจหรือแบบคือสุดยอดรู้สึกแบบว่าเอ้ยอันนี้แหละคือที่สุดของวงการพากย์แล้วที่เราอยู่ในวงการมากว่า 50-60 ปี70 ปีอย่างเงี้ย
หนังนะ
หนัง
ไม่ใช่สารคดีนะ
ไม่ใช่
หนัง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 โอ้
เยอะ
เยอะอะ
เยอะมาก
เยอะอะไรเอาเนี่ยมาสุดท้ายปัจจุบันนี้แล้วกันไอ้ก่อนๆจำไม่ได้แล้วนะมีทั้งหนังจุงหนังจีนอะไรเนี่ย
เออเออ เออ
เยอะมาก เอาปัจจุบันก็คือ IRONMAN
เออ
ที่ใครๆก็รู้จักกันดี
เออใช่
นะ พากย์เป็นโทนี่สตาร์ก็ ห้าภาคติดต่อกันมา
โอ้โห เออขอเสียงโทนี่สตาร์กหน่อย
โทนี่สตาร์
เออ
ผมคือ IRONMAN รักนะ3,000
ผมก็รักนะ2,500ได้ไหมครับ <laughs> ต่อต่อขอต่อ
อ๋อครึ่งราคา
ต่อครึ่งราคาเขาเรียกว่าอะไรนะเออตัดราคาเลยเอออ่ะอายะครับแล้วเรื่องเฮียเฮียในวงการพากย์ที่อายะเจอมาแล้วแบบอันนี้เป็นเรื่องที่รู้สึกเรารู้สึกแย่ที่สุดในที่เราเคยเจอมาอย่างเช่นอะไรเราเคยประสบอะไรประสบการณ์อะไรที่มัน
หั่นราคา
ดักด้าเกี่ยวกับวงการพากย์มาที่อายะเคยประสบมาอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็มี อยู่เรื่องเดียวนะ
อืม
แล้วก็ตั้งใจตั้งแต่นั้นมาว่า จะไม่แนะนำใครอีกเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จริงๆคือตอนนั้นในขณะนั้นนะ คือไปแนะนำเพื่อนคนหนึ่งไม่ต้องเอ่ยชื่อเขานะแนะนำ
เออเอออุ้ยอุ้ยอุ้ย
มี ลูกค้าแบบต้องการ เสียงอีกเสียงหนึ่ง
อืม
ช่วยแนะนำใครได้ไหมอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยนะ <laughs> เราก็
<laughs>
มีสิเราก็หวังดีไงเราหวังดีไง
เออแนะนำเออ เออ
เพื่อนๆเราอ่ะเอาคนนี้สิ
เออ
ปรากฏว่าเขาก็โอเคเขาก็รับไป
อืม
แล้วจากนั้นเป็นไงไหม
ไง
เราไม่มีงานอีกเลย <laughs> ของเจ้านี้นะ ของลูกค้าเจ้าเนี่ยไม่เรียกเราอีกเลยเว้ย
เออ เออเออ
หมายความว่าไงอ่ะ
เอาก็โดนตัดราคาไง love you 3,000โดนเหลือ2,500 ได้ไหม
ฮะ หั่นราคาไง เหลือ 2,500อะไรเงี้ยประมาณนั้น
เอออันนี้ก็คือแบบว่าอันนี้เรื่องนักดาที่เคยเจอมาในวงการเออ
ก็นะ แต่ก็ผ่านพ้นไปแล้วก็
เออก็ไม่เป็นไร
เราก็ไม่ได้คิดอะไรละ
อืมอืม
อภัยให้ไปแล้ว
ก็เรื่องนี้ให้แง่คิดว่ารักคนอื่นแต่อย่าลืมรักตัวเอง อายะเคยได้รางวัลอะไรสูงสุดในวงการพากย์ไหมแบบเคยได้รับรางวัลอะไรไหม
ก็รางวัลเมขลานะ
เมขลา
ได้เมขลา
ในส่วนของอะไรอ่ะ
ก็
นักพากย์หนังเลย
นักพากย์ไง
อ๋อ
เมขลานักพากย์
อืม
แล้วก็นอกนั้นก็เป็น สารคดี
อ่า
สารคดีส่องโลกรู้จักไหม
รู้จักรู้จักทันอยู่
จะว่างมือจากการทำงาน พอมีเวลาชักชวนเพื่อนฝูงออกเรือไปหาปลา ส่องโลกตอนนี้ก็ยังตัดคลิปมาให้ดูอยู่ทาง Facebook ทาง YouTube อยู่นะให้ดูสั้นๆสั้นๆเอานน30-40
อ๋อ
ปีที่แล้วกลับมาให้ดูใหม่
อืม
ส่องโลกทำนานมากตั้ง30 ปีนะเมื่อกี้พูดถึงไหนลืม
ส่องโลก
ส่องโลก
ตัด
รางวัลใช่ไหม
เออรางวัล
รางวัลส่องโลกได้2 ปีซ้อน
อู้
ได้2 ปีซ้อนมีเมขลาภาคหนังเมขลา
เออ
แล้วนอกนั้นก็มีรางวัล จากหน่วยงานต่างๆมีข้าราชการดีเด่นด้วยนะ
เออ อุ้ย <laughs> เออแล้วก็อายะก็อ่านพวกพระราชกรณียกิจสมัยก่อนด้วยใช่ไหม
ใช่ของในหลวงร 9
ของในหลวงรเก้าอืม
ส่วนมากจะเป็นเสียงผมทั้งนั้นแหละ
เอออืมอืม
สมัยนั้น
อายะครับแล้วถ้าอายะไม่ได้เป็นนักพากย์แบบปัจจุบันเนี้ยอายะอยากจะไปทำอาชีพอะไรหรือมีอาชีพในฝันหรือแบบว่าถ้ากูไม่ได้เป็นนักพากย์กูจะไปทำอาชีพเนี้ย
สมัยโน้นใช่ไหมหรือว่าสมัยนี้
สมัยนี้ก็ได้อะถ้าไม่เป็นนักพากย์แล้วเลิกละหยุดพอ
เลิกแล้วนักพากย์ก็อยากเป็นนั่นแหละ อาชีพยอดนิยมก็คือร้านกาแฟ
เออ
ที่พอดีอยู่ทางเหนือด้วยไงเลยอยากทำร้านกาแฟ
เออ
ชิคๆน่ารักน่ารักมีมุมถ่ายรูปดีๆให้คนไป
เออ
เซลฟี่กันอะไรเงี้ยไปเช็คอินกัน
เออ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 
ก็จะเป็นร้านกาแฟ
แล้วก็เอางี้ดิอายะก็มีร้านกาแฟด้วยใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีบางส่วนเป็นสตูเล็กๆไว้ลงเสียงได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อากาศดี ประมาณนั้น
เออ
อาจจะให้คนมากินกาแฟลงเสียงด้วยก็ได้
เออเป็นไอเดียที่ดีใช่ใช่ใช่เออเจ๋งเจ๋งชอบอายะก็อยู่ในวงการนี้มานานแล้วอ่ะมีบทพากย์ไหนที่แบบว่า
นะ
ท้าทายหรืออยากจะลองพากย์สักครั้งในชีวิตไหม
แต่มีเรื่องที่ภาคแล้วรู้สึกก็ได้อารมณ์มากที่สุดตอนนั้นเรื่องJFK JFK รู้ไหม
เมื่อ <laughs> จำไม่ได้
J John F. Kennedy
อ๋อ
หลังจากสังหาร จอห์น JFK แล้วนะแล้วก็มีการสืบสวนสอบสวนกัน
อืม อ่า
ในศาลนะ
เออ
มีทนายอัยการอะไรว่าความกัน
เออ
เรื่องนั้นอ่ะ มีอัยการและทนายเนี่ยว่าความเล่าถึงเหตุการณ์ ในวันที่โดนสังหารนะ
เออ
หน้าประมาณ 3-4 หน้ากระดาษนะพูด
Oh my god!
คนเดียวนะ
เทคไหม
สมัยเทคสมัยนั้นเทคยากด้วยนะ
เออใช่ไหม
เทคยากเทคยาก
มันไม่เหมือนปัจจุบัน
เพราะฉะนั้นต้องลากยาวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะ3-4หน้ากระดาษนะ
โอ้โห ตายแล้ว
ว่านึกออกไหมว่าความในศาลอะ
นี่ก็ออกเคยเจอหนังแบบนี้ผมอ่ะ
อะไรนะ
สองบรรทัดแรกก็สะดุดแล้วครับ ถ้าให้นิยามการเป็นนักพากย์เนี่ยอายะจะนิยามว่าอะไรครับหรืออยากให้ความหมายของนักพากย์ว่าอะไร
ความจริงในใจนะในใจคิดเสมอมาว่าไม่อยากเรียกตัวเองว่าคนพากย์อยากเรียกตัวเองเป็นผู้ให้เสียงภาษาไทยมากกว่า
อ๋อผู้ให้เสียงภาษาไทย
ผู้ให้เสียงภาษาไทยมันจะดีกว่านักพากย์นักพากย์นักพากย์เลยมันใช่ไหมคือเราให้เสียงภาษาไทยแทนตัวละครทั้งจีนฝรั่งญี่ปุ่นเกาหลีอะไรต่างๆเนี่ยเราให้เสียงไทยแทนเขาอะ
อืม อืม
เป็นผู้ให้เสียงภาษาไทยจะดีกว่า
อืมอืม
อย่างไร เรียกว่าภาคมันก็เรียกมันมานมนานแล้วมันก็ติดปากแต่ส่วนตัวนะ
เออ
นี่ความเห็นส่วนตัวอยากเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ให้เสียงภาษาไทยมากกว่า
โอเคอยากให้อายะช่วยแบบว่าให้แง่คิดหรือว่าข้อเตือนใจสำหรับเด็กๆที่เพิ่งเริ่มฝึกพากย์ที่จะอยู่ในวงการพากย์ต่อไปในอนาคตเพราะว่าอายะก็เป็นนักพากย์ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกฤดูกาลผ่านรูปแบบของการพากย์ตั้งแต่ยุคเป็นเทปจนมาเป็นดิจิตอลมาเป็นพากย์ทีมมาเป็นพากย์เดี่ยวจนตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีงานพากย์
พูดความจริง
<laughs> มันน้อยลงไม่เหมือนสมัยก่อนที่มันอู้ฟู่ไงสมัยก่อนเราแบบอู้ฟู่มากเรื่องการพากย์แต่ปัจจุบันนี้มันก็เปลี่ยนไปตามยุคอายะมีอะไรอยากจะเตือนเกี่ยวกับคนที่อยากจะทำในวงการนี้หรือเด็กๆที่กำลังก้าวเข้าสู่วงการนี้ว่ามีอะไรที่แบบเป็นแง่คิดเตือนใจเขาไหม
ก็อย่างที่คุยกันเมื่อกี้นะ
อืม
ถ้าผู้ใหญ่เขาสอนควรรับฟัง
อืม
พยายามอ่านบทให้แตกฉานอ่านภาษาไทยให้รู้เรื่อง
ครับ
พูดภาษาไทยให้รู้เรื่องเข้าใจภาษาเนี่ยเหมือนต้องคอยสอนอยู่ตลอดเวลา ภาษาไทยแท้ๆอะไรเงี้ยแต่เขาก็รับฟังโอเคเขารับฟังยอมรับ
อืมอืมเหมือนเด็กดี
นั่นแหละแล้วก็ พยายามดูรอบๆข้าง คือคนเรานะมันอยู่ที่สิ่งแวดล้อมอะนะถ้าสิ่งแวดล้อมดี สิ่งแวดล้อมดีเราก็จะดีไปด้วยถ้าสิ่งแวดล้อมไม่ดีมันก็พาเราไป ไม่ดีไปด้วย
หมายถึงการพากย์เหรอ
การพากย์
หมายความว่าถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มในกวนที่เป็นเขาพากย์กันไม่ค่อยดีหรือแบบเขาเราก็จะติดอย่างนั้นไปด้วยอ๋อ
ใช่
เออแล้วอายะครับวิธีการฝึกพากย์ของอายะมีไหมฮะหรือว่ามีอะไรมีเทคนิคในการแนะนำฝึกพากย์ไหมเผื่อแบบเด็กๆที่อยู่อยากอยู่ในวงการพากย์จะมีทริคแนะนำอะไรเงี้ยมีไหม
ของอาสมัยก่อนนะคือ อาชีพนักพากย์นะสมัยก่อนมัน นึกสมัยนี้ก็เถอะมันไม่มี
อืม
หลักสูตรที่จะสอนอย่างจริงๆอย่างจังไม่มีหลักสูตรในมหาวิทยาลัยในโรงเรียน
เออ เออ เออใช่
มันไม่มีหลักสูตรนี้หรอก
ใช่
การพากย์เนี่ยส่วนมากก็จะดูภาครักจำเอา
ครับ เออ
อาก็เริ่มจากสมัยตั้งแต่เด็กนะชอบดูหนังทีวี
ครับ เออ
ก็จำเข้ามาจากทีวีช่องสี่บางขุนพรหมสมัยนู้นสมัยขาวดำนะ
บางขุนพรหม ครับ
มีนักพากย์ขั้นเทพเนี่ยมีอากำธรสะอาดสมจินทีลองเข้ามาฝึกยังไงรู้ป่ะมาห้องน้ำเข้ามาในห้องน้ำแล้วก็ จุ่มหัวลงไปในโอ่ง ก้มหัวลงไป
ทำไมต้องไปเอาหัวมาจุ่มโอ่งทำไม
เสียงเป็นเอโค
อ๋ออยากไปเอโค
เสียงมันก้องก้องแล้วเราได้ยินเสียงเราเอง
แล้วตอนนั้นที่ก้มมาในโอ่งแล้วพูดว่าอะไรสักประโยคนี้มีไหมสวัสดีครับผมปิยะ
ก็พากย์ตาม
อ๋อพากย์ตามเขาไป
ที่
อันนั้นคือเด็กๆเป็นเด็กน้อยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่เด็กน้อยหรอกเขาโตแล้วแหละ
ผู้ใหญ่แล้วอ๋ออ๋อหัวจุ่มโอ่ง ที่บ้านมีโอ่งไหม
ตอนนี้คงไม่มีแล้วเอาลองดูสิมันเสียงมันจะดีนะ
ไม่มีนี่ฝึกไม่ได้นะ แค่เข้าห้องน้ำมันก็กล้องแล้ว
วิธีฝึกกันนะ
ใช่ไหมเนี่ย
สมัยโน้นนะ
เออ
ก็จำเข้ามาเรื่อยๆมีอยู่คำหนึ่งที่ต้องพูดประจำ
ดูเยอะๆจำเยอะ
ที่นี่ไทยทีวีที่นี่ไทยทีวีเพราะฉะนั้นฟังเสียงภาษาอังกฤษจากภาพยนตร์ชุดนี้ได้ทางวิทยุ FM 94.5 เมกะเฮิรตซ์ อย่างเงี้ย
ๆโอ้โห
เมื่อก่อนโทรทัศน์เนี่ยเขาจะมี
ประกาศอะไรอย่างนี้ก่อนเนาะ
ประกาศก่อนแล้วก็มีเขาใช้เสียงภาษาอังกฤษให้ฟังทางวิทยุ
เออ
FM
เออเออ
วิทยาทานที่ไปพร้อมกับหนังที่ฉายไปนะใครจะฟังซาวด์ใครก็ฟังวิทยุ
อ๋อ
FM
อ๋อ
ถ้าจะฟังภาคก็ดูทางทีวีไป
อ๋อเออเออเออความรู้ใหม่ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
ใช่วิธีฝึกแล้วก็จำเข้ามาแล้วก็คือพูดเลียนแบบเขาตลอดนะเขาพูดไงเราก็พูดเออ
เออ อายะครับอันนี้ผมขอจริงจังนะครับผมมันเป็นคำถามที่ค่อนข้างจะซีเรียสนะครับก็คือในชีวิตนักพากย์เนี่ย อายะอยากพากย์บทไหนมากที่สุดครับระหว่างนางเอกเจ้าน้ำตากับเด็กสาวที่สดใสเพราะอะไรครับ
เจ้าน้ำตามาดีกว่ามั้งมันไม่ต้องอะไรมากอะ
อืม ทำไมครับเพราะเราเป็นคนชอบเสียน้ำตาหรือยังไง
ไม่ใช่อย่างนั้นมันพากย์ง่ายกว่ามั้ง
พากย์ง่ายกว่า
เสียน้ำตามันนิ่งๆหลั่นล้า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 อย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
แล้วสดใสมันพากย์ยากเหรอครับ อืมแปลว่าชีวิตเราเป็นคนที่หลั่นล้าในชีวิตเหรอครับหรือ
ใช่ประมาณ
อ๋อชอบหลั่นล้า อันในเมื่ออายะเลือกเป็นบทบาทเจ้าน้ำตาผมขอให้อายะพากย์เป็นนางเอกเจ้าน้ำตาสักหนึ่งบทได้ไหมฮะอิมพอไว้บทเลยครับในฐานะที่เราเป็นนักพากย์มากว่า50ปี
ก็พี่สมชาย ทำไมถึงทำแบบนี้กับหนู ทำไมถึงทอดทิ้งหนูไป เป็นเพราะอะไร หนูผิดตรงไหนหนูไม่ดีตรงไหน
เธอมันเลวเว้ย เธอมันเจ้าชู้ ฉันจะไม่เอาเธอไว้อะ
อันนี้ผู้ร้ายเลย นี่สมชาย
ผมชาย
หรือผู้ร้าย
ผมชายที่เป็นผู้ร้ายไง อ่ะคราวนี้เมื่อคุณเป็นนางเอกเจ้าน้ำตาแล้วเขาเป็นนางเอกสดใสแอ๊บแบ๊วสไตล์เกาหลีไม่ตลกนะผมเอาซีเรียสนะครับเอาเป็นนางเอกเกาหลีสดใสแบบ5
โอเค
4 3 2ไปฮะ
พี่ชายพี่ชายเราไปเที่ยวกันที่ห้างไหมวันนี้เราไปเล่นเกมกัน สนุกดีนะเราไปไหมพี่ชาย เอาเกาหลีนะ
อืมได้ครับผมถือว่า
เขาฟังเขาฟังเขาฟัง
ผมว่าให้คุณผ่านได้โอเค คำถามที่สองถ้าเปิดช่องโซเชียลของตัวเองอยากตั้งชื่อว่าอะไร ระหว่างปิยะพ่อทุกสถาบันกับปิยะอัปปจกุยเพราะอะไรครับ
เอาอันหลังดีกว่ามั้งอันแรกมันไม่ดีมันพ่อทุกสถาบันมันหาเรื่องใส่ตัว
ปิยะอัปปจงุยนะอันนี้ใช่ไหมฮะงั้นเดี๋ยวขอจำลองสถานการณ์ว่าอายะ ฝากช่องสวัสดีครับผมปิยะชำนาญกิจฝากช่อง YouTube ปิยะอัปปจกุยทำเสียงแบบนี้
อย่างนี้เลย
แบบนี้ก็คือเป็นช่องตัวเองอ่ะชื่อนี้5 4 3 2เฮ้ย
สวัสดีครับผมปิยะชำนาญกิจนะครับเราเปิดช่องใหม่ช่อง YouTube ช่อง Facebook ชื่อช่องว่าปิยะอปจกุย
คำถามข้อสุดท้ายนะครับ ในบรรดาตัวละครมาเวลที่เคยพากย์มาชอบใครมากกว่าระหว่างธานอสกับทาเล็กเพราะอะไรครับ
ทาเหล็กคืออะไร
ธานอสกับทาเล็กคุณชอบตัวละครอะไรมากที่สุด
ยังสงสัยว่าทาเหล็กคืออะไร
ก็ตัวละครไงฮะของมาเวล
ละคร มาเวลทาเหล็กทาเหล็กทาเหล็กเหล็กก็คือไอออนไอแมนนะ
ผมให้คุณเลือกว่าคุณชอบตัวละครธานอสหรือว่าทาเล็กมีแค่สอง
เอาทานอสเอาธานอส
เพราะอะไรต้องธานอส
เพราะทาเหล็กไม่รู้จักเอาธานอสก็รู้จัก
ธานอสผมขอให้คุณทำเสียงธานอสสักหนึ่งประโยคได้ไหมฮะ
ข้าคือโชคชะตาของโลกนี้ Inevitable.
<laughs> โดนดีดนิ้ว
แล้วถ้าทานอสไปทาเหล็กทำเสียง
จริงจังนะฮะคุณปิยะครับแล้วถ้าธานอส ไปทาเหล็กจะทำเสียงแบบไหน
คืออะไรวะทาเหล็ก แต่ข้าคือ ทาเหล็กทาเหล็ก
กูเอาอายามาทำอะไรวะเนี่ย และช่วงนี้ครับคือช่วง challenge เฮียเฮียนะครับใน EP นี้ก็ใน episode นี้ก็ไม่รู้ว่า PD ก็จะให้เราทำอะไรนะครับให้ทำอะไรครับ
กติกา Challenge เฮียเฮีย พากย์แบบเฮียเฮียรับบทในการพากย์แบบสดๆ โดยไม่มีการรู้โจทย์มาก่อน จากนั้นให้พากย์ตัวที่กำหนด ถ้าเข้าใจแล้วไปเริ่มกันได้เลย
พร้อมไม่ซ้อมเอาจริง
เอาเลยเหรอฮะเอาเลยเหรอ
เอาเลยไปไงไปงั้นเลย
แล้วภาคอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ก็มันชื่อ challenge ว่า challenge เฮียเฮียไงก็เฮียไปเลย
เอ้ย ยังไม่รู้ภาคอะไรเลยเนี่ย
ลองดู
เอา
มาการ์ตูนเหรอ ลองดูไปไงไปงั้น
จริงด้วยหลับไปแล้ว
ฉันว่าเวลาที่อยู่โรงเรียนน่ะเราให้พวกเขาหลับดีกว่านะ
นั่นสินะ
ว่าแต่เธอมีเรื่องอะไรจะพูดกับฉันอย่างนั้นเหรอ
อืมเดี๋ยวฉันน่ะรับเรื่องพวกนั้นไม่ได้เลยจริงๆอืม
อ๋อเรื่องเมื่อวานน่ะเหรอ
ถึงพูดไปพ่อกับแม่ก็ไม่เชื่อเรื่องบ้าๆแบบนั้นหรอกและที่สำคัญฉันคงเลี้ยงดูเจ้าตัวนี้ไม่ได้แน่ๆเลย
งั้นเหรอ
คุณยูกิชิโร่หรือว่าเธอ
ฉันน่ะคิดว่าเรื่องนี้เป็นชะตากรรมของพวกเราอะนะจ๊ะ
เอ๋แต่ว่าเธอคิดจริงๆแล้วเหรอว่าพวกเราจะสามารถปกป้องสันติสุขของโลกได้เหรอฮะ
<laughs> ฉันน่ะไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นหรอกเพียงแต่คิดว่ามันน่าสนุกเท่านั้นเองอะนะจ๊ะ
ดู
ดูโอออร่าเว
ออโรรา
ฟ
ตัวแทนแห่งแสงสว่างเขียวแบล็ค
ตัวแทนแสงสว่างเขียวไว้ พวกเราคือพริตตี้เขียว
พวกเราคือพริตตี้
ไปตายเพียว <laughs> อายะ high five เย้โอเคครับเป็นไง <laughs> สุดยอดอายะเคยพากย์อนิเมะแบบนี้ไหม
เค
แบบตัวผู้หญิงเนี่ยนะ
ยเหมือนกัน
<laughs> อายะเคยพากย์อนิเมะใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่ไหมต้องพากย์ทุกอย่างมาอยู่แล้วอะ
ลูฟี่
เคยพากย์
ถ้าเป็นคนแรกเลยนะคือลูฟี่
อ๋อสมัยก่อนใช่ไหมอ่ะนี่ก็คือ challenge เฮียนะครับไงก็ขอบคุณอายะมากๆที่มาร่วมสนุกกับเราแล้วก็ทำอะไรเฮียๆแบบนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ด้วยความยินดี
ถ้าชอบแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะว่าแบบว่าอยากให้ challenge อะไรเฮียๆก็คอมเมนต์บอกได้นะครับอยากให้พากย์อะไรเฮียๆบอกได้เลยครับมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับของ Talk เฮียเฮียนะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่อดทนฟังมาจนถึงท้ายคลิปแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับก็อยากใครอยากจะแนะนำนะครับให้เชิญแขกรับเชิญคนไหนเป็น episode ต่อไปก็คอมเมนต์ข้างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าแบบว่าอยากให้สัมภาษณ์ใครหรือเรียกใครมาคุยแบบเฮียเฮียแบบนี้นะครับผมสุดท้ายเดี๋ยวให้ คุณปิยะอัปปะจังุ้ยนะฮะฝากช่องทางการติดตามของเขาสักนิดนึงนะครับผม
ช่องอะไรนะ ปิยะอปจงุย ชื่อช่องตัวเองยังจำไม่ได้เลย มันประหลาดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากอีกนิดนึงผมมีช่อง TikTok ด้วยปิยะ Narrator ไปเปิดดู
ช่อง TikTok เป็นเกี่ยวกับประมาณไหนบ้างครับ
ก็ทั่วไปฮะทั่วไป
นี่พัดทั่วไป
สายลม
อะไรแล้วแต่จะลงอยากลงอะไรก็ลงอ่ะดูไปเถอะ
อะไรประมาณนั้น
เดี๋ยวเราจะมาฝึกยูทูบเบอร์คนใหม่นะฮะช่องปิยะอัปปะจังงุยนะครับผมเดี๋ยวอายะพูดฝากช่องให้หน่อยว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ <laughs> เกลียดสายตา เกลียดสายตาในการมองแบบว่า
ดูหน้าก่อน
ไม่เป็นไรอายะฮะมาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว
อะไรมา อะไรนะอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe
กด Subscribe ตะไคร้ชื่อช่องปิยะอปจงุย
และนักพากย์ตั่วเฮียอัปปะจังงุย
และนักพากย์ตัวเฮีย
<laughs> แล้วก็ที่สำคัญสปอนเซอร์เข้าได้นะครับ <laughs> ไม่ยังไม่มีนะไม่พอดแคสต์เครื่องดื่มยังไม่มีเลยฮะก็เนื่องในวันที่เป็นคลิปที่จะส่งท้ายปีพอดีเนาะก็อยากจะอวยพรให้อาปิยะนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอบคุณที่สร้างผลงานพากย์ดีๆแบบนี้ให้กับวงการพากย์ไทยแล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้แบบมีโอกาสเติบโตในวงการพากย์มาถึงทุกวันนี้ก็เปรียบเสมือนพ่อคนหนึ่งนะครับก็ขออวยพรให้อาปิยะมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณมากๆคร
ครับขอบัคุณทุกๆคนนะครับ
บ ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ติดตามพวกเราต่อไปนะครับจะฝากผลงานดีๆไว้ให้
ครับผม
Merry Christmas ก็กันใกล้ๆนี้นะ Merry Christmas
เย่ พระเจ้าอวยพรครับ
จะไปถึงปีใหม่พระเจ้าอวยพรครับทุกคนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย ในส่วนของอันนี้จะเป็นคำถามซึ่งผมค่อนข้างจะซีเรียสและจริงจังนะอายะผมขอแบบขอจริงจัง นะครับในชีวิตนักพากย์เนี่ยอยากพากย์บทไหนมากที่สุด
อย่าขำเอาใหม่เด็กสอง
ไหน มันทำไอ้บัฟทองมันทำได้ยังไงวะ ห้ามขำ
ยังไม่เริ่มเลย ยังไม่ลงคำถามเลย
ไปอึบอึบกันไปก่อน
ดูดิ ขำนะ อุ้ยน้ำตาไหล ขอทิชชู่หน่อย
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยกูเป็นคนเส้นตื้นไง โอ้ยให้กูไม่ขำนี่กูยากมากเลยเดี๋ยวนี้แป๊บนึง